อันเพื่อนพิสูจน์สมณเณรทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัทที่รักสำหรับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องเถนไม่ลานเปล่ากับเถนไม่มีเวลานเรื่องก่อนนี้เฉพาะเถนไม่ลานเปล่าอย่างเดียวแต่ก็บังเอิญไปพบเถนไม่มีเวลานเข้าจึงเป็นพ้าอรหันได้ แต่สำหรับวันนี้เทนใบลนับลนเปล่าพยายากว่าองค์ก่อนมากองค์ก่อนท่านดีมีความรู้สึกตัวว่าตัวเลวพยายามฝึกฝนตนก็ได้เป็นพระอรหันต์ละมณะทิฏฐิได้ <c oughs> แต่ว่าเทนไบลันเปล่ารุ่นนี้ไปเจอเทนไม่มีเวลาลันที่ดีกว่ากลับนินทาเทวดา นี่ความจริงนักบวชที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททันหลายโดยทนหน้ายอมรับนับถือดีไม่ดีก็จะไปเจอเอาเถนเร็วแบบนี้เข้า <c oughs> ถ้าครบเถนเร็วเราก็เร็วไปตามเถนถ้าครบเถนดีแล้วก็ดีไปตามเถน เท็นดีเท็นเร็วในพุทธศาสนานี่มีทั้งสองอย่างแล้วก็มีทุกสมัยแต่เท็นเร็วประเภทนี้มีสมัยพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ดูต่อไปว่าเห็นสมัยปัจจุบันที่เร็วแบบนี้มีไหม <c oughs> เรื่องนี้ก็มีว่าพระพุทธเจ้ราท่านตรัสรรบเรื่องโบ่ขอโทษเรื่องอะไรหายไปแล้วสิ เรื่องเทนดีเทนเลวนะคือพระอุทานพระองค์นี้ท่านอยู่ในป่าอยู่ในป่าองค์เดียวเดี๋ยวเรื่องท่านโดดหายไปไหนหนะังสือโดดแป๊บในผมก็มาดิวิเศษวิโสผมก็ถือตำราไม่กันถ้าถือตำรายังไม่พอแล้วก็วางตำราบ้างถือตำราบ้างตามเรื่องตำราของผมชิมขอโทษเมื่อกี้หนังสือมันโดดไปจําชื่อไม่ได้ เรื่องพระเอกุทานเถระท่านเอกุทานเถระนี่พระพุทธเจ้าทรงประรบแบบนี้ได้กล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อประทับอยู่ในประเทศตะวันมหาวิหารทรงประรบพระขีณนาศพอง์หนึ่งอย่าลืมว่าพระขีณนาศพนี่คือพระอรหันต์นะซึ่งมีชื่อว่าเอกุทานเถระ ตามาสาบลีด้วยเอกุธานะเทระตัดพระธรรมเทศนานี่ว่านะตาวตาธรรมะโรเป็นตนนี่เป็นเรื่องราวกัะพระอ,อนนท์ที่ทรงกลับที่ทรงตัดมาท่านบอกว่าได้ยินว่าพระเทระองค์นั้นอยู่ในราวป่าแห่งหนึ่งแต่องค์เดียวท่านอยู่องค์เดียว อุทานที่ท่านกล่าวช่ำชองมิอุทานเดียวคือหมายความว่าท่านมีบทธรรมของท่านบทเดียวที่ประจำใจของท่านในเวลาเทศจึงเเทศอย่างเดียวบทเดียวในชีวิตของท่านไม่ต้องเทศอะไรท่านอยู่คนเดียวเนี่ยท่านเอเทศมาถึงวันอุโบสถถึงวันพระก็ตามท่านก็นั่งลุกขึ้นไม่ได้ก็นั่งเทศคนเดียวใครจยฟังไม่ฟังก็ไม่เดืองเขาคน แต่ว่าในที่นั้นไม่มีคนจะฟังท่านเองท่านก็ไม่ใช่คนท่านเป็นพระอรหันต์เพราะคนนี่เขาแปลว่ายุง่งพระอรหันต์ท่านไม่ยุง่งไม่กระทบกระทั่งใครแม้แต่วาจาจากนั้นพระองค์นี้จึงเป็นพระจัดว่าดีที่สุดในพระพุทธศาสนาที่ผมว่าดีที่สุดนั้นพระองค์อื่นไม่ดีเลย ก็ตอบว่าถ้ามีดีเท่ากันถือว่าดีที่สุดคือที่สุดในพุทธศาสนาคือความเป็นพระอาหารหันต์องค์ไหนเป็นพระอาหารหันต์องค์นั้นดีที่สุดองค์ไหนเป็นพระอนาคามีดีรองลงมาองค์ไหนเป็นพระสกิทาคามีก็มีดีรองลงมาองค์ไหนเป็นประสดาบันถือมีดีเบื้องตน้นถ้าบุคคลเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ยังไม่ถึงพระโสดาบันยังถือว่าดีจริงๆไม่ได้ก็ดีมั่งชั่วมั่งชั่วมั่งดีมั่งดีไม่ดีก็ชั่วมากดีมั่งเห็นยะพอมีนะ <c oughs> มีคนที่ <c oughs> เขาดีเขาเขานำชื่อว่าเป็นวงวานของพระพุทธเจา้านี่พวกคุมผ้ากาสาวพัฒน์นะมีข่าวสู้ทรามาเมื่อปี2,524 กับ25้าเขาบอกว่าผมเนี่ยมีเมียมีเมียเป็น1 0บลูกศิษย์ลูกหาที่มาฝึกกรรมฐา,านผมเอาเป็นเมียหมดนี่เขาชื่อของเขาเนะชื่อเขาเป็นวงวานพระพุทธเจ้าเลยแต่เนื้อแท้จริงๆวงวานพระพุทธเจ้าไม่พูดอย่างเนี้วันนี้ผมถือว่าเป็นวงวานของพระเทวทัตเอ๊ะ แต่ว่าเทวทัตท่านพูดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบอาจจะเลยไปกว่านั้นนะพระวาจาที่พระเอกุาท,านท,า,นท,า,นทานท่านตัดท่านตาปราลกของท่านถึงวันถึงก็เทศเท่านี้ผยผมจะเทศพมนะุพูดให้ฟังท่านบอกว่าความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคงและก็ไม่ประมาทเป็นมุนี ศึกษาในทางแห่งมนโนปฏิบัติเป็นผู้คงที่ระงับแล้วมีสติทุกเมือ่อนี่ท่านเทศได้เท่านี้เขาจริงพระอรหันต์ท่านเทศได้มากกว่านี้แต่อันนี้จำใจมันติดอกจิตใจของท่านความหมายก็มีความว่าความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคง มีจิตมั่นคงในเบื้องแรกก็คือมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเอาแค่เบื้องต้นนะเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมประสงค์แน่นอนเรามีศีลบริสุทธิ์เรามีพระนิพพานเป็นที่ไปนี่เบื้องตน้นอันดับที่สองเรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย <c oughs> ชีวิตนี้ไม่ทรงตัวเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ และมีความมั่นคงในศีลมีพระนิพพานเป็นที่ไปพยายามกําจัดโลภะความโลภคือมันเทาให้คลายตัวลงไปมากด้วยจาคานุสติกรรมฐานพยายามกําจัดราคะคือความรักในระหว่างเพศคือของสวยงามด้วยกายยกตานนสติเกบาสุภกรรมฐานสิบอย่าง พยายามบรรเทาความโกรธด้วยพรมวิหารสีหรือก็สีสีหรือก็สีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวแล้วก็บรรเทาความหลงคิดวิชิว่าคิดว่า,วาขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดี <c oughs> ของบุคคลอื่นก็ดีของใส่ก็ดีวัตถุท่ายก็ตามมันเต็มไปด้วยความสุขปรกโศโครกไม่มีการจีรังอย่างยืนไม่มีการทรงตัวคลายความติดติดในมัน และก็ตัดความต้องการในมนุษย์โลกที่วโลกและพมโลกต้องการพระนิพพานอย่างเดียวนี่ความมั่นคงต่อไปอีกก็ไล่ถึงที่สดุดก็คือตัดกรรมฉันทะคือความพอใจในความสวยสดงงามทุกอย่างถ้าไม่เกิดความรู้สึกในจิต <c oughs> ด้วยกายคตาตาสนติเก้าสุปกรรมฐานบวกสักกายทิฏฐิ เห็นว่ามันไม่ดีมันเน่ามันเปื่อยมันพังถ้าภาวะทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ต้องการมันเลยเห็นอะไรก็ตามไม่มีการอยากได้ไม่เกิดความรักแล้วก็ตัดโทสะคือปฏิฆาคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจด้วยพรหมีหารสีหรือกระเส้นสีบวกกายกาตานุสติขึ้นชื่อวาความโกรธความไม่พอใจไม่ได้เป็นขุนมันเป็นแต่โทษ เป็นไฟเผาผลาญตามล้างผลาญจิตใจให้มีรมมวุ่นวายได้มีความเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้โยนทิ้งไปเลยหมดความรักในระหว่างเพศความสวยสดงงามไม่มีเรื่องเกียิเหมือนกระสุนนักเน่าที่เราต้องแบกเ <c oughs> ห็นความไม่พอใจมันไฟเข้ามาชมทมใจเป็นเหตุให้เราร้อนหลังจากนั้นความดีถึงที่สุด ตัดดูปราคาและอรูปราคะไม่หลงในรูปในรูปปานและอรูปฌานตัดมานะความถือตัวถือตนตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านความวุ่นวายต้องการนิพันจุดเดียวและตัดอวิชชาความโง่ <c oughs> ที่เห็นว่ามนุษย์สโลกเทวโลกพมหาโลกน่าอยู่มนุษย์สโลกเทวโลกพมหาโลก,โลกเป็นที่เป็นที่พอใจของเราตัดทิ้งไป อารมณ์ใจทรงอารมณ์อันดับเดียวคือพระนิพพานใจสบายมีความสุขไม่มีอารมณ์กระทบใจร่างกายมาเยไปยังไงเป็นเรื่องของร่างกายใจไม่ติดในร่างกายเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ะทบกระทั่งเข้ามาเป็นธรรมดาของการเกิดในโลกที่เราต้องมาเกิดกระทบกระทั่งแบบนี้เพราะเราเลวเราหลงในกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม นี่ผมก็ยายความไปมากนิดมีความไม่คงตา่านี้แล้วก็ไม่ประมาทไม่ยอมให้ความชั่วต่างๆกลับเข้ามาอีกเป็นมุนีคือผู้รู้รู้ในด้านดีทางเดียวจับมุนีเป็นผู้รู้ไอ้คำว่ารู้นี่หมายความรู้ดีรู้ไม่ดีอันนั้นที่ไม่ดีโยนทิ้งไปเก็บไว้แต่ความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็มศึกษาในมโนในทางแห่งมโนปฏิบัติคือว่าทาจิตใจผ่องใสยจกกิเลสไม่ยอมกิเลสนิดหนึ่งเข้ามาติดใจเป็นผู้คงที่คือไม่เสื่อมลงระงับแล้วเป็นผู้มีสติทุกเมื่อความรู้สึกสติสมบูรณ์แบบทุกอย่างปรากฏว่าถึงวันอุโบสถท่านเป่าร้องการฟังธทมเอง โมนีเวลานี้ใครอยฟังธรรมก็เชิญนะฉันจะเทศละแล้วก็กล่าวคาถานี้ว่าความสศกทั้งหลายย่อมไม่มีกระบ,บุคคลผู้มีจิตมั่นคงไม่ประมาทเป็นมุนีศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติเป็นผู้คงที่ระงับแล้วมีสติสมบูรณ์พอกล่าวจบบรรดาเทวดาทั้งหลาย ที่ประชุมกันอยู่สาธุเสียงกล้องไปทั้งป่าเหมือนกับแผ่นดินจะสุดอย่างเงี้ยทุกวันท่านอยู่คนเดียวท่านเทศคนเดียวเทศบทเดียวเท่านี้ในชะีวิตของท่านท่านบอกว่าขั้นมามาเวลาวันหนึ่งวันอุโบสถวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถก็มีพระผู้ทรงพระตรีวีดกสองรูปเนี่ยเทนไม่รันเปล่า <c oughs> ทรงแต่เฉพาะพระไตรปิฎกนะในความรู้มากเรียนมากแล้วก็มีบริวารองค์ละห้าร้อยองไปสู่สำนักของท่านบริวารมากนี่คนสอบได้นักธรรมเอก,เป,ปกเป็นปริญญาเป็นปริญญาแหมมีความรู้เยอะแยะญาติโยมเทิดทูนว่าเป็นท่านเป็นคนดีนี่ความรู้มากผมเองผมก็เทิดทูนเหมือนกัน แต่ผมเทิดทูนในความดีที่ท่านมีวิทยาศาสะหาเรียนได้ดีแต่ก็ไม่เทิดทูนในฐานะที่ท่านยังมีกิเลสส่วนไหนดีเรายอมรับนับถือส่วนไหนชื่อชั่วตัวน,นั้นเราไม่คบเราครบตอนที่ท่านดีก็ใช้งานได้ประโยชน์ท่านอุทานท่านก็กล่าวบอกว่านี่พระคุณเจ้าทั้งหลายมาที่นี่ก็ดีผมชื่นใจมาก เป็นอนุนวาเป็นทำความดีแล้ววันนี้พวกกระผมอยากฟังธรรมในสำนักของท่านท่านบอกว่าพวกกระผมจะฟังธรรมในสำนักของท่านท่านเทนเมลานเปล่านะแต่ว่าถ้าไม่เรียกเทนไม่ลานเปล่าในะผมเรียกตามพระพุทธเจ้าท่านรียกไม่ได้ประน,นามบรรดาพิสุทังหลายเหล่านั้นก็ถามว่าท่านผู้มีอายุ คือเถนไม่ลันเปล่าสองเทนถ้าว่าท่านผู้เมายุก็คนฟังธรรมที่นี่มีอยู่หรือท่านพระเอกูทายก็บอกว่ามีโครับในราวป่านี้มีความมาลือลั่นที่เวลาผมเทศแม่สาธุก็ไม,ม่เมียจนเหมือนกับป่าจะพังเหมือนกับแผ่นดินจะสุดเป็นการสาธุการขวัรดาเทวดาทั้งหลาย เมื่อฟังทำจบผมก็เทศได้หน่อยเดียวนิดนิดเดียวผมไม่มีความรู้อะไรมากเพราะบวชเข้ามาแล้วก็มันตั้งใจเรียนคันถาธุระต้องการวิปัสสนาธุระอย่างเดียวความรู้ไม่กว้างขวาง,วางแต่อย่าลืมนะฟังก็ฟังไว้แต่ถ้าเป็นอรหันต์แล้วก็อย่าลืมนะขึ้นเชื่อความรู้ไม่กว้างขวางของพราะอาอรหันต์ไม่มี แต่พระหันท่านก็ถ่อมตัวดังนั้นบรรดาพระทั้งหลายสองสององค์ก็เล่นท่านี้ท่า <c> น <oughs> บอกว่าเทระผู้ทรงพระใจวิดกองหนึ่งเทระเี่แปลพระผู้ใหญ่ผมเรียกเถนเฉยๆทำไมเรียกเทระไม่ก็จะถูกต้องคนจะเป็นเถนะหัวขโมย <c oughs> ขโมยแต่ความดีที่จำแต่ไม่ทำความดี คือบรรดาพระเถนองค์หนึ่งสวดสวดธรรมคือกล่าวทำสวดแบบที่เราบวา,าสวดกันว่าสุนาทรมีพันเตสังคูยติสังัสัพะตะกันลังหรือว่าอาาสิเมกาสิมอะไรก็ตามที่อย่างที่สวดมนต์ยิงกันน่ยสวยดเป็นแบบฉบับเป็นภาษาบาลีเป็นองคอ์กรคือเป็นตัวบาลี เลอีกองค์หนึ่งก็กล่าวธรรมกล่าวธรรมคือเทศอธิบายคำสวดให้เกิดความเข้าใจลอกเสื้ออแห้งพอสวดจบเทศจบเสียงเทวดาไม่ได้เสียงจิงรีดก,ก็ไม่เคยร้องสาธุการเงียบฉีบรรดาพระธรรมกระถึกพระทรงพระไตรปิฎกเทนไม่ได้เปล่าสององค์จึงกล่าวว่า นี่หลวงพี่อุทานเมื่อกี้ท่านบอกว่าเมื่อเทศจบเสียงสาธุการจากเทวดาที่ฟังธรรมในไพรสนนี้รองเสียงสาธุการสาธุกึกกล้องไปหมดแต่วันนี้ไม่เห็นมีสักนิด <c oughs> แม้แต่เสียงจิ้งรีก็ไม่มีพระเอกูทานนี่ก็บอกว่าเอ๊ะก็วันอื่นๆมีนี่ครับ <c oughs> ผมเทศหน่อยเดียวผมไม่มีความรู้มากพอจบออกเสียงสาธุลันบางทีเพื่คุณท่านจะเทศนานไปเทวดาจะหลับหมดแล้วมั้งท่านสององค์ก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันท่านผู้มีอยู่ท่านลองเทศสิลงเทศดูก่อนกลา่าวธรรมที่เต่นกล่าวทต่งกล่าวว่ายังไง <c oughs> ท่านก็บอกก็องผมมีหน่อยเดียวผมไม่มีอะไรมากกับเขาอะ ผมเรียนน้อยเือาฟังมาปฏิบัติได้มรรคผล,ลก็เลิกกันท่านก็เทศกล่าวนโมตัสสะแสดงนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในความจริงใจอย่าลืมว่าพระอริยะนี่ถ้าไม่ทิ้งนโม <c oughs> <c oughs> ก็กล่าวคำว่าความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมัน่นคงไม่ประมาทเป็นมมนี ศึกษาในทางปฏิบัติแห่งมโนปฏิบัติเป็นผู้คงที่ระง,งับแล้วมีสติตทุกเมื่อเท่านี้แหละที่บรรดาสาธุการกึกกล้องเต็มเสียงปป่าเต็มป่าไปหมดกึกซอทุครูนครันบรรดาพอเสียงดังแบบนั้นแล้วท่านพิท่านท่านพระธรรมกถิคือท่านไปทรงปฏิบิดกสองโอ จึงยกโทษว่าแม่เทวดาในไพราสนนี้ให้สาธุการเห็นกันหน้ากันเนี่เห็นกันหน้าพระเอกุทานเมื่อบิสุผู้ทรงพระไตวิดกอย่างเราเป็นหนึ่งในตองออใครน้อที่จะทรงพระตวิดกอย่างเราแม่กล่าวอยู่ท่านตั้งเยอะแยะก็ไม่กล่าวคำโมทนาสรนเริญนี่อะไร ก็พระแก่องค์เดียวกล่าวคาถาบทเดียวเท่านั้นพากันในสาธุเสียงดังพิสูจน์ทั้งหลายเหล่านั้นไปถึงวิหารแล้วกราบูุยุ้ยความนั้นเดชสมเด็จพระพู้มีพระพาาเจ้าฟังดูนะพระพุทธเจ้าท่านจะว่าอย่างไงสมเด็จพระพู้มีพระพาาเจ้าจาาึงในทรงตรัสว่าพิสูจน์ทั้งหลายเราไม่เรียกผู้เรียนมาก หรือว่าพูดมากว่าเป็นผู้ทรงธรรมเห็นไหมจำให้ดีนะทวนอีอันหนึ่งญาติโยมจะมจำได้ว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคกล่าวว่าพิสุด์ทั้งหลายเราไม่เรียกผู้เรียนมากหรือว่าพูดมากว่าเป็นผู้ทรงธรรมส่วนผู้ใดรีนคาถาแม่คาถาเดียวแล้วแทงตลอดสัจจะทั้งหลาย <c oughs> คือเป็นพระอรหันต์คนนั้นชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมดังนี้ยืนทรงแต่กถานี้ว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมเพราะเหตุที่พูดมากส่วนบุคคลใดฟังธรรมแม่นิดหน่อยย่อมเห็นธรรมด้วยนามกายบุคคลใดไม่ประมาทในธรรมบุคคลนั่นแลเป็นผู้ทรงธรรมจำให้ดีนะ ่ก็รงความาเวลานี้เราจะเห็นว่าบุคคลที่พูดมากพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปคําสอนของพระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ขอต่อนิดนิด,นดท่านกล่าวว่าในเวลาที่จบพระธรรมเทศนาชนเป็นน้มากบรรลุอริยมรรคผลมากมายมีพระโสดาปฏิพฏิพระโสดาปฏิผลเป็นต้นเรื่องท่านจบแค่นี้ <c oughs> อันนี้ผมก็ย้อนอีกนิดหนึ่งว่าญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายด้วยเพื่อนพิษุสสมณีนนทั้งหลายด้วยฟังแล้วก็จงคิดว่าเวลานี้มีไหมคนที่เรียนมากและก็พูดมากแต่ไม่มีความดีแม้แต่สินห้าทำลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการหลอกลวงคือถือผ้ากาสาวพัดเป็นธงชัยเที่ยวไปแปรากาศว่าพระพุทธเจ้าเทศไว้ไม่เป็นเรื่องพราไตรปิฎกใช้ไม่ได้เขียนขึ้นมาทีหลังตายแล้วมีสภาพศูนย์นรกสวรรค์ไม่มีพรหมไม่มีนิพพานไม่มีใม่บริการหนึ่ง บางพวกก็ประกาศตัวว่าฉันสําเร็จนั่นเดินเรียนนี่จบนั่นฉันเป็นชั้นนั้นฉันเป็นยันนี้ไม่เคารพแม้แต่พระวิน,นัย <c oughs> แต่ก็ขอท่านหลายจงทําความยุติธรรมให้เกิดขึ้นนั่นคืออย่าประนามพระที่มีเรียนมากเสียทุกโอที่ท่านเรียนมากและก็ดีมากก็มีถมไปบางท่าน ที่พระราชาถวายยศถาบรรดาศักด์ถวายเข้ามาท่านก็รับรับประเด้ก,กันแสดงมุทุโมทุตาจิตคิดว่าท่านยกย่องก็ยอมรับแต่ว่าท่านไม่เมาในยศถาบรรดาศักด์วันที่ผมพูดนี่เป็นวันที่22กุมภาพันธ์2องพเเวลานี้พระที่มียศเป็นสมเด็จ ถึงสมเด็จเลยนะแต่ว่าท่านไม่เมาในยศมีอยู่ผมเองก็ยอมไปกราบกราบท่านอยู่เสมอถามว่าผมกราบในฐานะเป็นสมเด็จหรือก็ขอบอกกันตามความเป็นจริงถ้าดีแค่ตำแหน่งสมเด็จผมไม่ไหวหรอกเพราะอะไรท่านเมาสมเด็จเนี่ยผมไม่ไหว ถ้าเขาท่านเมาสมเด็จเราเข้าไปไม่ได้ไอ้พระก็จ้อยร้อยอย่างผมเข้าไปไม่ได้แต่ที่ผมเข้าไปผมบอกท่านแล้วว่าผมไม่ได้มาไหว้สมเด็จผมมาไหว้ความดีของท่านแต่ว่าสมเด็จท่านนั้นนั้นไม่ใช่องค์เดียวนะเชื่ออะไรบ้างจให้ผมบอกเลยท่านก็บอกว่าผมไม่ได้มีดีอะไรคนประเภทนี้ที่ผมชอบไหว แต่ก็บอกเขามีดีมากแต่ผมไม่ไหวเพราะดีมากเขากล่าวว่าดีมากคือเล็วมากที่พระพุทธเจ้าทรงแต่ะบุคคลในรู้ตัวว่าเป็นพานตาท้าเขากล่าวว่าบุคคลน,นั้นเป็นบัณฑิต <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าพานเนี่ยแปลว่าโง่หากว่าท่านพูนใดท่ากล่าวว่าท่านเป็นคนโง่เนี่ย ถ้าอย่างบรรดาสมเด็จหลายท่านพระราชาคณะหลายท่านนี่ผมไม่ได้เมาเพื่อท่านท่านก็ไม่ได้เมานายถามบรรดาศักดิ์ท่านพวกนี้ท่านไม่ยอมยกตนท่านว่าดีเลยแล้วต่อสู้อุปสรรคมันแหลกลานหนาถูกเขาด่าบ้างถูกเขาว่าบางถูกเขากลั่นเขาแกล้งบังจีปาทะท่านเป็นโรคเดียวกับผมอ่ะเพราะอะไรไหม ว่าท่านนั้นหลายเหล่านี้ท่านไม่มีสตังติกระเป๋าท่านเห็นเงินท่านเห็นเงินของท่านที่เขามาถวายท่านยิ้มแล้วไม่ใช่ยิ้มเพราะความร่ำรวยยิ้มว่าเอาละเงินส่วนนี้ดีแล้วฉันจะทำประโยชน์ในพุทธศาสนาให้มันดาญาโยมพุทธบริษัทมีความสุขอันดับแรกคือสร้างอาคารสถานที่ให้คนนั่งสบาย เป็นที่ไปชมกันเป็นที่อาศัยบรรดาพิสุทธิ์สมณรอยู่ในความเป็นสุขถ้าสิ่งนั้นเสร็จยังมีกิจอื่นที่ต้องบำรุงอีกมากมายในเรื่องของศาสนาทำให้คนให้มีความสุขทางด้านของทางธรรมนี่อย่างนี้ที่ถูกใจผมผมก็ปไปไหว้ท่านท่านจะเป็นพระโสด,ดาวีธาคานาคารห,หรือไม่ผมไม่คำนึง ผมคำหนึ่งเฉพาะความดีของท่านฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายจงตั้งไว้ในความดีที่กล่าวมาแล้วของเมื่อกี้นี้ผมไม่ย้อนกลับเท่านั้นละ่ะท่านจะพ้นจากอบายภูมิอย่างเร็วที่สุดเราไปนอนพักแค่สวรรค์ก็ยังดีอย่าทำปากเสียจะทำกายเสียจะทำใจเสีย อย่าเพ่นผ่านไปคนนั้นเขาชั่วคนนี้นเขาเร็วเรามันจะเร็วมากกว่าเดิมเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ขอลาก่อนเวลาหมดแล้วขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดีบรรดาแท้พุทธศาสนิกชนก็ญาติโยมผู้บริษัทที่รักทุกท่านสวัสดี